แล้วกูจะตายไหม แล้วกูจะตายไหม
ต้องรถไถมาไถก่อนเนี่ย
แต่เห็นตัวมันไหมน่ะ
ไม่เห็นตัวหรอก
ลูกก็ไม่เห็น อ่ะ
แน่ใจนะว่ามันมีลูกนะชัย
เออใช่
นี่มันคลอดลูกแล้ว
ในป่าขนาดนี้นะ
แรกมันท้องมันใหญ่อยู่
ไม่งั้นก็อยู่ใต้ตึกนู่นแหละ
อยู่ใต้ตึกน่ะ
เห็นน้อยถือตะกร้ามาแล้วกัดจับลูกมาเลยนะเนี่ย ใช้ยังไม่มีลูกนะมึงเอ้ย
นี่
โอ้ย
ว่าต่อหัวเสือแค่นั้นแหละผมมันไม่กลัวแล้ว
<laughs> ไอ้เตี้ยไม่มาด้วยนะ <laughs>
มาต่อเข้ามา
พาผมมุดป่าอีกแล้ว
เออมาเถอะ มาให้ถูกเลย
โอ้ถ้าเจออะไรจะวิ่งยังไงเนี่ย
มาตรงวิ่งแล้ว
<laughs> หมดสิทธิ์
นอนนอนบูบเลยแหละ นางไว้ทิ้งในที่เราเลยเฮียต่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเล่นก่อนให้มันแบบที่มันเฉยๆจะบอกเขา
ได้ยินเสียงร้องไหมจอย น่ะได้ยินเสียงร้องเนี่ยเนี่ยอยู่มุมเนี่ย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 
อ๋ออยู่ อยู่ใต้ตึกจริงๆ
เอาไปลงเฟซเหรอครับ เนี่ยเนี่ยดีเนี่ยเนี่ยจอย
อันนี้
ได้ยินไหม ไอ้เจียวไปหมดอ่ะ
อื้อโอ้ยหนาม
มึงไปไปไปดึงไม้กิ่งนั้นออกดิ ดึงไม้กิ่งนั้นออกจอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดเครือ
หลายตัวเลยแหละ ดึงออกมา
โอ้โห
มันไม่กัดหรอกดึงไม้มา
เนี่ย
มันเห่าไปงั้นแหละ
หลบกัน
ไม่กัดหรอก
เอา ผมไม่ถูกกันกับหมา
มันจะเอามันได้อะ
ได้ไหมชาย
มันอยู่ข้างในเลย
เอาไม่ได้มันอยู่ใต้อยู่ไงใต้ตึกมันน่ะ
อยู่ใต้ตึกนั่นน่ะ
อ๋อ
นอก นอกจากแม่มันออกไปหากินน่ะแล้วเราก็ รื้อป่าตรงเนี้ย
มันรื้อถ้าเขาไม่มารื้ออะดิ
เรารื้อได้
มันไม่ มันอยู่ใต้ตึกมันเลยมองไม่เห็นเลยน่ะ
ต้องแม่มันออกไปหากินก่อนนะแล้วเรามารื้อ
แล้วแม่มันกัดเหรอ
แม่มันเห่าอย่างเงี้ยไม่ได้ยินนะครับ
อ่ะเอ็งบอกแม่มันไม่กัด
มันกลัวคนอยู่ตรงโน้นน่ะแต่ตรงนี้มันไม่กลัวมันห่วงลูกมันน่ะ
พูดถึงเอาตะข่ายถึงตรงนั้นได้ไหมล่ะ
เอาไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ครับมันรอดได้ตลอดเลยเนี่ยตลอดแนวเนี่ย
ดอกเชือก ดอกเชือก
ตอนให้แม่มันออกหากิน
อืม
แม่มันออกไปหากินแล้วไงอ่ะ
แล้วเราก็มาเอาลูกมันไป
แล้วแล้วหยิบลูกมันถึงลึก
ถึงได้ยินเสียงอยู่ริมๆเลยแหละ
เอางี้เดี๋ยวก้าวหาให้แม่มันกินแล้วเราเริ่มก็รีบวิ่งมากันตรงนี้เหรอ
ว่าคนคอยไล่แม่มันอยู่โน้นคนนึงให้มางี้แล้วเอาลูกมันออกมา
ได้หรอก อันนี้วิ่งเนี่ยกันเนี่ย
แต่มันอยู่นอกมันกลัวนะมันกลัวคนนะ แต่อยู่นี่มันเห่านะ เห่าคน มันห่วงลูกมันอ่ะ หมาไม่กลัวอย่างนี้แหละครับห่วงลูก
ไม่เอ้ยตอนรู้
ฮะปืน
ถ้า ถ้าวันหลังลูกมันโตแล้วแล้วถ้าวันหลังลูกมันโตแล้วทำไงไม่ได้วิ่งกันเยอะมันแถวนี้เลย
ปืน
เฉพาะแม่ตัวเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เออ ตัวแม่มันอยู่ในนี้
มันโตแล้วเราไล่ออกถนนได้
มันไม่ได้ตัวนี้ยังไม่ได้เลยใครตอนที่มันท้องอ่ะ
ตอนนี้มันหาที่คลอดไงครับ น้องจอพันขาแล้ว เดินตามพี่น้อยอ่ะ ไปไปกงลังต่อพอดีเลยแถวนั้นอ่ะ
เออบอกเฮียน้อยออกมา
อย่าไปโดนกิ่งไม้อย่าไปโดนกิ่งไม้
ไปอย่าไปเดินทางโน้นเดี๋ยวโดนต้นตอ
อย่าไปโดนต้นไม้
ไปไปเดินทางนี้ห่างๆ
รังต่อ รังต่อตรงไหน
เนี่ยอยู่พุ่มแถวนี้เนี่ย
อ๋อ
วันนั้นรถไถมันวิ่งหนี <laughs> หัวลูบเลยฮะ อย่าไปคุ้มไม่คุ้มจ่อยเอ้ยแต่คนแพ้แล้วก็กูดีกูไม่แพ้เว้ย แต่พยาบาลช่วยดีจังเลยโอ้โห
เขาก็ไม่รู้ว่าใครถนัดใครไม่ถนัด
นะเขากลัวแพ้ไงแต่แต่สักครึ่งชั่วโมงมั้งผมลุกขึ้นนั่งอ่ะ แล้วก็คุยกับเขาได้เลย ไม่เป็นไรเลยนี่นี่นี่ไปงี้ครับเนี่ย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 ฮะ
ไม่เอามันใกล้ต้นไม้
ไม่ไกลหรอกมันไม่ออกมาหรอกมันมีใครกวนรังมันอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมหัวหมูให้มันมา
แหม พูดดีหัวโมง ที่ช้างยังวิ่งมาต่างคนต่างวิ่งไปป่าล่าตัวใครตัวมัน
เนี่ยเนี่ยไปรอยรอยรถไถเนี่ย นะบนนั้นแหละไปครับ